อัชราพรนะครับโค้ชประเมินช่วงซ้อมช่วงสัปดาห์สุดท้ายหน่อยครับในสายตาโค้ช
ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับถึงทัดดาวเองยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงแต่คุณภาพเรื่องของเป้าหมายในบางส่วนที่เราวางไว้เนี่ยเขาทำได้ดี นะครับเราถึงต้องพิจารณาเขากลับมาเพราะว่าในเรื่องของกระบวนการที่เราวางแผนไว้เนี่ย อาจจะต้องใช้เขาไม่สมบูรณ์ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราอาจจะใช้เป็นช่วงเป็นช่วงเพราะว่าเรื่องประสบการณ์เขามีความสำคัญมากกับทีมนะครับส่วนอัชราพรเนี่ยผมว่าสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยหายแล้วนะครับแล้วก็ร่างกายมีความพร้อมนะครับในเรื่องของการเล่นที่ สมบูรณ์ขึ้นครับ
เรื่องของเจ้าภาพอะครับแมตช์แรกเล่นที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็แมตช์ต่อๆมาเล่นที่โปแลนด์ตรงนี้มันจะมีส่งผลกระทบกับการเตรียมทีมที่นู่นนะครับ
มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเป็นโปรแกรมที่เขาแข่งขันสองประเทศนะครับเราคงไปบังคับเขาไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราคงต้องปรับสภาพให้ของเราให้เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนสนามไหนเวลาน้อยขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับเราบริหารเวลานะครับผมก็กำชับเด็กตลอดว่าในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราอาจจะมีอุปสรรคมั่งแต่เราก็ต้องช่วยกันฝ่าฟันนะครับอุปสรรคพวกนี้ให้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้เพราะว่าเป้าหมายของทีมเราก็คือ พัฒนาต่อนะครับเพราะเป้าหมายใหญ่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่รายการนี้เท่านั้นนะครับผม